หากเราทำอะไรผิดพลาด แล้วอัลลอฮ์เตือนเราด้วยการให้เรากลับมาอยู่ที่จุดต่ำที่สุด จงรู้ว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เราเนี่ยขัดเกลาตัวเอง เรื่องราวของดารานักแสดงอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ชีวิตสวยหรูมากๆเลยนะครับ ขึ้นเครื่องบินส่วนตัว มีรถคันหนึ่งก็ 40-50 ล้านบาท เรียกว่าอยู่ในตัวท็อปของวงการไฮโซคนหนึ่งเลยนะครับ เรื่องของการเงินมีปัญหา แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ได้มีการออกรายการโหนกระแส แล้วก็ได้สารภาพว่าความผิดพลาดเหมือนเป็นการใช้เงินเกินตัว ซื้อทุกอย่างที่อยากได้ขาดการบริหารการเงิน แล้วปรากฏว่ามีการไปขอยืมเงิน คนนั้น 20 ล้าน คนนั้น 15 ล้าน เรื่องนี้ผมอยากจะถอดบทเรียนว่าอย่างดาราคนนี้เขาก้าวทางผิดไปแล้ว เราเนี่ยในฐานะคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การไปซ้ำเติมเขา สิ่งที่เราต้องทำก็คือถ้าเรารู้จักหน้าที่ของเราก็คือว่าไปแนะนำว่าเฮ้ยมันแก้ไขได้นะ กลับมามันไม่สายเกินไปนะ ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอหนี้สินที่ค้างกับเพื่อนกับคนที่เขาไว้ใจเราเนี่ยเราต้องคืนนะ เพราะว่าผมเคยผ่านช่วงเวลาที่ผมมีหนี้สิน เรียกว่าเป็นหนี้สินมากสำหรับผมนะ มันคือเลขติดลบนะฮะมันไม่ใช่เลขบวก ทุกอย่างมันมหาศาลไปหมดเลยคุณผู้ชมในความรู้สึกของผมตอนนั้น แต่ผมได้พิสูจน์แล้วว่าการที่เราเนี่ยมีเจตนาในการที่ชดใช้เขาอัลลอฮ์จะช่วยเราจริงๆ ต้องขยันน่ะคือเราต้องสู้ใจเราต้องสู้เราต้องพยายามและเชื่อมั่นดูอาทำอย่างเงี้ยซ้ำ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 ไม่นานนะพระองค์จะทรงเมตตาให้ทางออกที่ดี การทำธุรกิจต้องไม่ลืมอัลลอฮ์ผมทำกิจการโดยที่ไม่ได้ไปกู้เงินมาขอเริ่มต้นเล็กๆ ให้เหมือนกับนกน้อยที่สร้างรังแต่พอตัวค่อยๆก่อเหมือนอิฐทีละก้อน อดทนรอคอยมานะท้ายที่สุดแล้วหากเราทำอะไรผิดพลาด แล้วอัลลอฮ์เตือนเราด้วยการให้เรากลับมาอยู่ที่จุดต่ำที่สุด จงรู้ว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้เราเนี่ยขัดเกลาตัวเองอัลลอฮ์ไม่ได้เกลียดเรา พระองค์ทรงให้เรามีสติ และพระองค์จะทรงเมตตาให้เรากลับไปจุดเดิม หรือที่ดีกว่าเดิมครับอินชาอัลลอฮ์